หญิงสาวที่หายตัวไป แต่ไม่ใช่จากโลกนี้เธอยังอยู่ที่เดิม บนโซฟาตัวเดิม จนกระทั่งร่างกายของเธอหลอมละลายเป็นหนึ่งเดียวกับมันเกิดอะไรขึ้นกับเลซี่ เฟลทเชอร์เธอเลือกชะตากรรมนี้เองหรือมีใครบางคนอยู่เบื้องหลังคดีสุดสะเทือนขวัญที่ไม่มีใครคาดคิด และความจริงที่น่าขนลุกเกินกว่าจะรับไหวนี่คือเรื่องราวของเลซีย์ เฟลทเชอร์ หญิงสาวที่ถูกพบในสภาพสุดสะเทือนใจ ภายในบ้านที่เงียบสงัดของเธอเอง เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งเหตุ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกลางดึก ปลายสายเป็นเสียงสั่นเครือของพ่อแม่เธอ พวกเขาขอให้มีการตรวจสอบภายในบ้าน เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึง กลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวนไปทั่ว กลิ่นของบางสิ่งที่ไม่มีชีวิต พวกเขาก้าวเท้าเข้าไปอย่างระมัดระวัง แสงไฟจากไฟฉายส่องไปยังมุมห้องนั่งเล่น และที่นั่น สายตาทุกคู่จับจ้องไปยังโซฟาตัวหนึ่ง โซฟาที่ถูกปกคลุมด้วยคราบสกปรก กลางโซฟานั้นมีร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง เธอผอมแห้งจนเห็นโครงกระดูก ผิวหนังของเธอหลอมละลายติดกับเบาะผ้า ราวกับว่าเธอนั่งอยู่ตรงนั้นมาเป็นปี ไม่มีเสียงตอบรับไม่มีการเคลื่อนไหว เพียงแค่เงียบงันและกลิ่นความตายที่ปกคลุม เจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปใกล้ หนึ่งในพวกเขาเบือนหน้าหนีอาเจียนออกมาทันที อีกคนหนึ่งยกมือขึ้นปิดจมูกแต่สายตายังคงจ้องมอง ภาพที่อยู่ตรงหน้ามันเกินจะรับไหว ร่างของเลซี่แน่นิ่ง เธออยู่ในท่านั่งเดียวกันราวกับถูกแช่แข็ง ดวงตาเบิกโพลงแต่ไร้ซึ่งชีวิต เล็บยาวงอกเป็นก้อนหนา เส้นผมพันกันยุ่งเหยิงจนแทบไม่เป็นทรง และที่ร้ายที่สุด ผิวของเธอฝังลึกไปกับเบาะโซฟา เหมือนกับว่าเนื้อและฟองน้ำได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ทุกคนต่างเงียบงัน พวกเขารู้ว่ามันไม่ใช่การตายโดยปกติ แต่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เลซี่อยู่ตรงนี้มานานแค่ไหน ไม่มีใครรู้คำตอบ แต่มีบางสิ่งที่แน่นอน เธอไม่ได้ออกจากโซฟานี้มาหลายปีแล้ว ทำไมเธอถึงติดอยู่ตรงนี้ ไม่มีใครพาเธอออกไปจากโซฟาตัวนี้เลยหรือ เจ้าหน้าที่หันไปมองพ่อแม่ของเธอ พวกเขายืนตัวแข็งดวงตาเต็มไปด้วยความตระหนก แม่ของเลซี่ปิดปากแน่นน้ำตาคลอเบ้า พ่อของเธอหน้าซีดเผือดมือสั่นระริก พวกคุณปล่อยให้เธออยู่แบบนี้ได้อย่างไร เสียงหนึ่งถามขึ้นมา แม่ของเธอสะอื้นมือกำเสื้อแน่น เธอ เธอไม่เคยอยากออกไปไหน เธอบอกว่าเธอกลัว เธอขอให้อยู่ตรงนี้ ฉัน ฉันไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ เจ้าหน้าที่มองหน้ากัน ไม่มีคำอธิบายใดสมเหตุสมผล ร่างของเลซี่ถูกตรึงอยู่กับโซฟานานเพียงใด ร่างของเธอซูบผอมจนแทบไม่มีเนื้อหนัง ผิวหนังหลอมรวมไปกับเบาะ ของเหลวจากร่างเธอซึมลงไปในเนื้อผ้า มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเฟอร์นิเจอร์ไปแล้ว ห้องทั้งห้องมีแต่กลิ่นของความตาย กลิ่นของร่างที่เน่าเปื่อยอย่างช้าๆ แต่ทำไม ทำไมพ่อแม่ของเธอถึงไม่ทำอะไรเลย มีอาหารและน้ำขวดวางกองอยู่ใกล้โซฟา แต่ไม่มีวี่แววว่าเธอได้ขยับตัวเอง ข้างใต้ตัวเธอมีรอยเปื้อนที่ติดแน่น เป็นร่องรอยของของเหลวจากร่างกายที่สะสมมานาน ทุกสิ่งรอบตัวคือหลักฐานของความโดดเดี่ยว ความทุกข์ทรมานที่ยาวนาน และการปล่อยปละละเลยที่ไม่น่าให้อภัย เจ้าหน้าที่พยายามควบคุมอารมณ์ แต่นี่ นี่มันไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา มันคือฝันร้ายที่กลายเป็นจริง แต่ฝันร้ายนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เลซี่ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่แข็งแรงที่สุด แต่ก่อนเธอเคยใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป จนกระทั่งวันหนึ่งเธอเริ่มเปลี่ยนไป เธอเริ่มกลัวโลกภายนอก เธอไม่ยอมออกจากบ้านไม่พูดกับใคร พ่อแม่ของเธอคิดว่าเธอแค่ต้องการพื้นที่ของตัวเอง พวกเขาอนุญาตให้เธอนั่งอยู่ตรงนั้นบนโซฟาตัวเดิม วันแล้ววันเล่า จนกระทั่งเธอไม่เคยลุกขึ้นอีกเลย ร่างของเธออ่อนแอลง กล้ามเนื้อฝ่อจนแทบไม่มีแรงขยับ แต่ไม่มีใครพาเธอไปโรงพยาบาล ไม่มีใครบังคับให้เธอลุกจากที่ตรงนั้น เธอค่อยๆกลายเป็นส่วนหนึ่งของโซฟา ทุกครั้งที่เธอขยับผิวหนังของเธอก็ถูกดึงรั้ง จนวันหนึ่งเธอคงเจ็บปวดเกินกว่าจะขยับได้อีก จากนั้นก็สายเกินไป เลซี่กลายเป็นนักโทษในร่างของตัวเอง เธอไม่ได้ถูกล่ามโซ่ไม่ได้ถูกกักขังในกรง แต่เธอไม่เคยมีอิสระ ทุกวันที่ผ่านไปเธอจมลึกลงไปในขุมนรกของตัวเอง ไม่มีใครช่วยเธอ หรือที่จริงไม่มีใครพยายามช่วยเธอเลย พ่อแม่ของเธอให้เพียงแค่อาหารและน้ำ แต่พวกเขาไม่เคยพาเธอไปหาหมอ ไม่เคยถามว่าเธอยังต้องการมีชีวิตอยู่หรือไม่ พวกเขาปล่อยให้เธอค่อยๆตาย อย่างเงียบงัน และเมื่อเจ้าหน้าที่มองไปยังร่างที่ไร้ชีวิตของเธอ พวกเขารู้สึกถึงบางสิ่งที่น่าหวาดหวั่น นี่ไม่ใช่แค่ความสะเพร่าหรือความละเลย มันอาจเป็นสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้น ความเงียบเข้าปกคลุมห้องอีกครั้ง เจ้าหน้าที่บางคนหลับตาพยายามกลั้นอารมณ์สะเทือนใจ แต่อีกคนหนึ่งเริ่มพิจารณาสิ่งรอบตัวอย่างละเอียด พวกเขาไม่เชื่อว่ามันเป็นเพียงอุบัติเหตุ ไม่ใช่แค่การปล่อยปละละเลยธรรมดา มันต้องมีบางอย่างมากกว่านั้น ดวงตาของพ่อแม่เลซี่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่เป็นความกลัวอะไร กลัวความจริงที่จะถูกเปิดเผย หรือกลัวสิ่งที่พวกเขาทำลงไปกันแน่ พวกคุณปล่อยให้เธออยู่แบบนี้ได้อย่างไร เจ้าหน้าที่อีกคนถามด้วยเสียงเย็นชา แม่ของเลซี่สะอื้นมือกำเข้าหากันแน่น เราเราคิดว่าเธอแค่ไม่อยากไปไหน เธอปฏิเสธทุกอย่าง เราทำดีที่สุดแล้ว คำพูดนั้นฟังดูว่างเปล่า พวกเขาทำดีที่สุดแล้วงั้นหรือ แต่ความจริงตรงหน้านั้นน่าสะพรึงกลัว หญิงสาวคนหนึ่งนั่งนิ่งอยู่กับโซฟา เนื้อหนังของเธอกลืนไปกับเบาะ ราวกับว่าเธอไม่ได้เป็นมนุษย์อีกต่อไป ร่างกายของเธออยู่ในสภาพที่ไม่มีใครควรต้องเผชิญ และนี่ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเพียงข้ามวัน มันใช้เวลาเป็นปี ปีแห่งความเจ็บปวด ปีแห่งความโดดเดี่ยว ปีที่เธอร้องขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครได้ยิน หรือว่าเธอเคยขอความช่วยเหลือ หรือบางที เธออาจไม่เคยมีโอกาสร้องขอเลยตั้งแต่แรก เจ้าหน้าที่หันไปมองกันเอง พวกเขารู้ว่าเรื่องนี้ต้องถูกสืบสวนให้ลึกกว่านี้ นี่อาจไม่ใช่เพียงแค่โศกนาฏกรรมของหญิงสาวคนหนึ่ง แต่มันอาจเป็นอาชญากรรมที่มองไม่เห็น บางสิ่งที่เลวร้ายกว่าที่ทุกคนคาดคิด เจ้าหน้าที่เริ่มสำรวจบ้านอย่างละเอียด พวกเขาต้องการคำตอบ ทำไมเลซี่ถึงต้องจบชีวิตลงเช่นนี้ บ้านทั้งหลังเงียบเชียบ แต่ความเงียบนี้ไม่ใช่ความสงบ มันเป็นความอึดอัดที่กดดันทุกลมหายใจ กลิ่นเหม็นเน่าโชยอยู่ในอากาศ ไม่ใช่แค่จากร่างของเลซี่ แต่ยังมาจากมุมอื่นของบ้าน พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาด ราวกับมันกำลังบอกเล่าเรื่องราวที่ถูกซ่อนเร้น เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินไปที่ห้องครัว จานชามวางซ้อนกันเป็นกองสูง ร่องรอยของอาหารเก่าค้างจนขึ้นรา มีซองยาที่ยาถูกใช้ไปเกือบหมดวางอยู่บนโต๊ะ พวกเขาหยิบขึ้นมาดู ชื่อบนฉลากคือเลซี่ เฟลทเชอร์ แต่ปริมาณยานั้นมากเกินไป มันเป็นยาสำหรับโรควิตกกังวลและซึมเศร้า แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ถูกให้ตามขนาดที่เหมาะสม หรืออาจถูกใช้เพื่อควบคุมเธอ เจ้าหน้าที่อีกคนเดินขึ้นไปยังชั้นสอง พ่อแม่ของเลซี่พยายามจะห้าม แต่พวกเขาไม่มีสิทธิ์อีกต่อไป ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย ห้องนอนของเลซี่ว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยว่าเธอเคยนอนที่นี่มานานหลายปี ที่นอนสะอาดไม่มีรอยยับของการใช้งาน ราวกับว่าไม่มีใครเคยแตะต้องมันเลย แต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุด คือลิ้นชักเล็กๆข้างเตียง เจ้าหน้าที่เปิดมันออกอย่างระมัดระวัง ข้างในมีสมุดบันทึกเก่าๆวางซ้อนกันอยู่ หน้าปกเต็มไปด้วยฝุ่น พวกเขาหยิบมันขึ้นมาเปิดไปที่หน้าแรก ตัวหนังสือของเลซี่จดบันทึกไว้ด้วยลายมือสั่นๆ ฉันอยากออกไป ฉันเหนื่อย ฉันแค่อยากมีอิสระ ทำไมพวกเขาไม่ยอมให้ฉันเป็นตัวของตัวเอง คำถามเหล่านั้นบีบหัวใจของทุกคนที่ได้อ่าน เธอไม่ได้อยากอยู่ที่โซฟาตัวนั้น เธอไม่ได้เลือกชีวิตแบบนั้นเอง เธอถูกบังคับถูกปล่อยให้ติดอยู่ที่นั่น เหมือนนักโทษในบ้านของตัวเอง แต่ใครกันที่เป็นผู้คุม คำตอบนั้นอยู่ไม่ไกล และบางทีมันอาจเลวร้ายกว่าที่ทุกคนคาดคิด เจ้าหน้าที่ปิดสมุดบันทึกช้าๆ บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความอึดอัด คำพูดของเลซี่ยังคงก้องอยู่ในหัวของทุกคน ฉันอยากออกไป แต่เธอไม่มีโอกาสนั้นเลย เธอถูกทิ้งไว้ถูกลืมเลือนถูกกักขังในบ้านของตัวเอง เธอค่อยๆจมหายไป ในความเงียบ ไม่มีใครช่วยเธอไม่มีใครยื่นมือเข้ามา และเมื่อถึงวันที่เธอหายใจเฮือกสุดท้าย ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเพื่อปลอบโยน มีเพียงโซฟาที่กลืนกินเธอเป็นส่วนหนึ่งของมัน เจ้าหน้าที่เดินกลับลงไปยังห้องนั่งเล่น พ่อแม่ของเลซี่ยังคงยืนตัวสั่น พวกเขารู้ว่าไม่มีคำแก้ตัวใดเพียงพอ ไม่มีคำพูดใดที่จะลบล้างสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร เลซี่ก็ไม่มีวันได้กลับมาอีกแล้ว เจ้าหน้าที่มองร่างที่ไร้วิญญาณของเธอเป็นครั้งสุดท้าย หญิงสาวผู้ใช้ชีวิตอยู่ในมุมมืด ถูกลืมเลือน ถูกทอดทิ้ง และกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่มีวันถูกลบเลือน พวกเขาปิดตาของเธออย่างแผ่วเบา ก่อนจะเดินออกจากบ้านหลังนั้น ปล่อยให้ความเงียบเข้าครอบงำอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่ความเงียบที่เกิดจากการถูกละเลย มันคือความเงียบของความจริงที่ถูกเปิดเผย และเสียงสะท้อนของคำถามที่ไม่มีวันได้รับคำตอบ แต่ความจริงที่ถูกซ่อนเร้นนั้นยังไม่จบเพียงเท่านี้ เมื่อเจ้าหน้าที่นำร่างของเลซี่ออกจากบ้าน พวกเขาพบว่าร่องรอยที่เหลืออยู่บนโซฟา มันไม่ใช่แค่คราบเลือดหรือของเหลวจากร่างกาย แต่มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเธออยู่ตรงนั้นมานานเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการ นานเกินกว่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะต้องทนทุกข์ทรมาน ทุกคนในทีมสืบสวนเริ่มตั้งคำถาม พ่อแม่ของเลซี่ให้การว่า เธอไม่อยากออกไปไหนเอง แต่พวกเขาไม่เคยเรียกหมอไม่เคยช่วยเหลือ พวกเขาปล่อยให้เธอค่อยๆสูญเสียทุกอย่าง แม้แต่สิทธิ์ในการมีชีวิตอยู่ และเมื่อพวกเขาถูกพาตัวไปสอบปากคำ บางสิ่งที่น่าตกใจกลับถูกเปิดเผย นี่อาจไม่ใช่แค่ความละเลย แต่มันอาจเป็นความตั้งใจ ความตั้งใจที่โหดร้ายเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ อะไรคือแรงจูงใจ ทำไมพวกเขาถึงปล่อยให้ลูกสาวตัวเองต้องจบชีวิตเช่นนี้ หรือมีบางสิ่งที่เลวร้ายซ่อนอยู่ใต้เงามืดของบ้านหลังนั้น คำถามยังคงค้างคา และความจริงที่แท้จริงอาจน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าที่เรารู้แต่เมื่อเจ้าหน้าที่กดดันสอบปากคำแพ่พ่อของเลซี่ บางสิ่งบางอย่างก็เริ่มปะติดปะต่อกัน ท่าทางของแม่เธอสั่นไหวมือที่กำกันแน่นจนซีดขาว เธอหลบตาพูดวกไปวนมา พ่อของเธอกลับนิ่งเงียบดวงตาว่างเปล่า พวกเขากำลังปกปิดอะไรบางอย่าง เจ้าหน้าที่นำหลักฐานจากสมุดบันทึกของเลซี่ออกมา พวกเขาเปิดหน้าแรกให้ดู ฉันอยากออกไป แม่ของเลซี่เริ่มสะอื้นหนักขึ้น แต่ไม่มีคำขอโทษใดออกจากปากของเธอ เธอ เธอเป็นเด็กพิเศษ เธอไม่เหมือนคนอื่นเธอแค่กลัวโลกภายนอก เสียงเธอสั่นเครือแต่เจ้าหน้าที่ไม่เชื่อคำพูดนั้นอีกต่อไป นี่ไม่ใช่แค่ความหวาดกลัวของเลซี่ แต่มันคือการกักขังที่ไม่มีโซ่ตรวน เธอถูกขังอยู่ในบ้านนี้จนกระทั่งร่างของเธอสูญสลายไปกับโซฟา จากนั้นเจ้าหน้าที่พบสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างกระจ่าง บัญชีเงินฝากของพ่อแม่เลซี่ เงินช่วยเหลือผู้พิการถูกโอนเข้าทุกเดือน แต่ไม่มีร่องรอยของการนำไปใช้เพื่อดูแลเธอเลย พวกเขาไม่ได้เลี้ยงดูเธอ พวกเขาใช้เธอเป็นเครื่องมือหาเงิน และเมื่อเลซี่อ่อนแอลงจนไม่สามารถดูแลตัวเองได้ พวกเขาก็ปล่อยให้เธออยู่แบบนั้น รอให้เวลาค่อยๆกลืนกินเธอไป ไม่มีใครรู้ว่าเลซี่พยายามร้องขอความช่วยเหลือมากแค่ไหน ไม่มีใครรู้ว่าเธอเจ็บปวดมานานเพียงใด แต่เมื่อเธอจากไป ความเงียบของเธอกลายเป็นเสียงกรีดร้องที่ดังที่สุด และในที่สุด ความจริงก็ถูกเปิดเผยสู่สายตาทุกคน